ลงว่ามาพร้อมกันนะลูก ฮะหนูเป็นแฝดแล้วหนูตกลงกันเองจับมือกันมาเอง ชวนกันมาถูกไหม ชวนกันมาอยู่ในท้องแม่พร้อมกันแล้วก็นอนกอดกันมา8 เดือน7 เกือบ8 เดือนเนี่ย แล้วก็ ผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะใช่ไหมหนูก็สู้น้องก็สู้จนแข็งแรงกันได้ขนาดนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ แล้วแม่ก็นอนอาม่าก็นอนกับน้องบ้างกับลูกบ้างไง ก็รักกันทั้ง3 คนนั่นแหละ เฮียแกนก็แม่รักออกัสแม่ก็รักออเกนแม่ก็รัก อาม่าก็รักทั้ง3 คนเหมือนกัน แต่บางทีจังหวะที่หนูตื่นมาหนูอาจจะไม่ได้อยู่ในอ้อมกอดไง เพราะว่าบางทีแบบช่วงจังหวะที่หนูหลับอ่ะเขาอาจจะกอดหนูแม่อาจจะกอดหนูนานแล้วไง ใช่ไหมกอดหนูนานสักพักใหญ่แล้วแล้วทีนี้แบบ น้องเข้ามานอนทีหลังไงคะ น้องเข้ามานอนทีหลังแล้วแม่ก็เลยกอดน้องไง กล่อมน้องนอนแล้วก็เผลอหลับแล้วก็นอนกอดกัน เนี่ยเป็นภาพที่ลูกตื่นขึ้นมาเห็นแล้วก็ เป็นภาพที่แบบลูกตื่นมาเห็นแล้วมันแบบ บาดตาบาดใจไงใช่ไหม มันปวดใจใช่ไหมโอ้